ขณะเดียวกันนอกจากพรรคก้าวไกลแล้วไปดูอีกฝั่งหนึ่งคุณผู้ชมคะนั่นก็คือฝั่งของพรรคประชาธิปัตย์นะซึ่งก็เป็นพรรคฝ่ายค้านเช่นเดียวกันล่าสุดรักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ออกมาบอกเลยนะคะว่าผลงานรัฐบาล2เดือนเนี่ยตัวเองเห็นการแถลงของนายกแล้วรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากคุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ค่ะสสบัญชีรายชื่อและรักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกนะคะบอกว่าการแถลงนโยบายของรัฐบาลในรอบ2เดือนถือว่าผิดความคาดหวังเพราะว่าคนส่วนใหญ่คิดว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งโต๊ะแถลงผลงานแล้วก็เปิดโอกาสให้นักข่าวได้ซักถามแต่พอเอาเข้าจริงกลายเป็นแค่นายกคนเดียวมานั่งอัดเทปตอบคำถามพิธีกรเพื่อออกทีวีแล้วก็มาเปิดให้ประชาชนดูและถ้าติดตามโดยละเอียดจะพบว่าเนื้อหาส่วนใหญ่ยังวนเวียนอยู่กับการบอกว่าคิดจะทำอะไรเหมือนการแถลงนโยบายภาค2นะคะส่วนเรื่องของการลดรายจ่ายส่วนใหญ่ก็เป็นการเอาเงินภาษีของประชาชนมาชดเชยการลดราคาให้ประชาชนเหมือนแค่เอาอัดยายมาซื้อขนมยายอันนี้คุณจุรินทร์บอกนะ
ครับ
หลายเรื่องยังแค่ตั้งกรรมการศึกษายังไม่มีผลสัมฤทธิ์ที่แท้จริงที่จะเอาออกมาแสดงได้ว่าเป็นอย่างไรแม้แต่เรื่องของเกษตรกรก็ไม่มีอะไรใหม่แถมเกษตรกรยังได้น้อยกว่าเดิมด้วยส่วนประเมินหรือยังผลงานรัฐบาลเนี่ยจะให้คะแนนเท่าไหร่
ครับ
คุณจุรินทร์บอกเลยนะคะคงไม่ให้คะแนนให้ประชาชนเป็นผู้ให้คะแนนเองจะดีกว่าส่วนตัวในฐานะฝ่ายค้านเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบรัฐบาลแทนประชาชนต่อไปส่วนเรื่องสอบได้สอบตกอย่างน้อยเนี่ย2 เดือนที่ผ่านมาแค่เรื่องที่ประกาศขึงขังว่าจะทำหลักนิติกรรมให้เข้มแข็งขออภัยว่าจะทำหลักนิติธรรมให้เข้มแข็งเฉพาะเรื่องของนักโทษ2มาตรฐานก็สอบตกแล้วนี่คุณจุรินทร์บอกเลยนะคะประเมินแบบไหนล่ะก็ให้สอบตก
ให้สอบตกไม่ให้คะแนนด้วยแต่ก่อนหน้านี้คนของพรรคประชาธิปัตย์คุณแทนชัยชนะเดชเดโชบอกว่าให้3
ใช่ค่ะ
เต็ม 10ให้รัฐมนตรีบางคนเนี่ยผ่านเท่านั้น
<laughs> ก็มีคุณอนุทินมีคุณชาดาแล้วก็มีร้อยเอกธรรมนัสที่ให้ผ่านนอกนั้นเนี่ยคือไม่มีผลงานที่ชัดเจน
ก็แน่นอนล่ะมันก็คงเป็นแบบนี้ฝ่ายค้านก็คงไม่อยากให้รัฐบาลนั้นสอบผ่านนะครับ
ค่ะ